ในสมัยหนึ่งที่เมืองพาราณสี มีปุโรหิตท่านหนึ่งเก่งมากเลย ขยันด้วยทำงานให้พระราชาเนี่ยเป็นอย่างดี มีผลงานเนี่ย number one เลย นะ number one เนี่ยคือโอ้โหมีผลงานมากมาย จนกระทั่งพระราชาเนี่ยอยากจะให้รางวัล ก็บอกปุโรหิตว่าท่านอาจารย์ เดี๋ยวท่านอาจารย์เนี่ยตามเราไปที่อุทยาน เรามีอะไรจะมอบให้ นะปุโรหิตก็เดินตามพระราชาไปที่อุทยาน พอไปถึงที่อุทยานเนี่ยพระราชาก็ชี้ไปที่ม้าตัวหนึ่งเนาะ เป็นม้าที่รูปร่างสง่างามสวยมาก เป็นม้าที่ทรงเครื่องประดับอลังการ พระราชาก็บอกว่า โดยความที่ท่านอาจารย์เนี่ยขยันทำงานแล้วก็มีผลงานที่ดีช่วยงานบ้านงานเมืองเป็นอย่างดีเนี่ย เราขอมอบม้าตัวนี้ให้เป็นม้าที่ เรียกได้ว่าเป็นม้าที่สวยที่สุดในเมืองเลย ปุโรหิตได้ม้ามาก็ดีใจนะเดินไปก็มองโอ้โห ขนาดมองเรามองเองเนี่ยยังดูสวยสง่างามเลยถ้าเกิดเราเอาม้าตัวเนี้ยขี่ม้าตัวนี้ไปในเมืองเนี่ยมันจะเท่ขนาดไหนนะ คิดอย่างนั้นนะก็ลองของเลยนะ ขี่ม้าแทนที่จะตรงไปที่บ้านนะ ก็ขี่เข้าไปวนในเมืองเนาะโอ้แค่เดินเข้าไปในเมืองเท่านั้นเนี่ย ประชาชนแตกฮือเลยนะตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นม้าอะไร ที่สวยสง่างามขนาดนี้นะ ทรงเครื่องประดับอลังการอีกโอ้ท่านปุโรหิตเนี่ยเท่มากเลยนะ ชาวบ้านชาวเมืองมามองกันเต็มเลย รวมไปถึงสาวๆเนาะสาวชาวเมืองเนี่ยก็มามอง ก็ขี่อย่างเงี้ยใช้ขี่เจ้าม้าตัวเนี้ย จากบ้านไปที่พระราชวังเพื่อทำงานจากวังกลับมาที่บ้านก็ขี่เจ้าม้าตัวนี้เนี่ย เสียงชื่นชมก็ไปทั้งเมืองเลยด้วยความที่ม้าสง่างามมากแล้วพอปุโรหิตไปขี่เนี่ยก็กลายเป็นว่ายิ่งดูดีไปใหญ่เนาะ ชอบกันทั้งบ้านทั้งเมืองแต่ทว่า มีอยู่คนหนึ่งที่ไม่ชอบ <laughs> ใครเอ่ยมีคนหนึ่งที่ไม่ชอบ ลองทายในใจเนาะนั่นก็คือ ภรรยาของปุโรหิตนี่ <laughs> ภรรยาปุโรหิตทำไมไม่ชอบล่ะ อ้าวก็ถ้าแค่ชาวเมืองทั่วไปมาชื่นชอบปุโรหิตเนี่ยไม่เป็นไรหรอก แต่คราวนี้ มีหญิงสาวมากมายเนี่ยมาชื่นชอบด้วยก็ ริษยาเลยกลัว ว่าสามีเนี่ยเดี๋ยวจะไปมีคนอื่น ก็เลยไม่ชอบใจ นะวันหนึ่งสามีก็กลับมาที่บ้านนะ ก็บอกท่านปุโรหิตเดี๋ยว ท่านพี่เดี๋ยวน้องจะดูแลมาให้พี่ไปพักเถิด ก็ทิ้งม้าไว้ให้ภรรยาดูแลเนาะภรรยาก็มองไปที่ม้า เอ๊จะจัดการเรื่องนี้ยังไงเนี่ย คิดนะคิดวิธีการมา ปิ๊งขึ้นมาเลยนะ